สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอยู่กับน้องละอองฟองอีกแล้วนะคะ จากร้าน Mitgee Bangkok นั่นเองค่ะสำหรับ EP ที่แล้วนะคะ น้องฟองก็เอาความหมายดีๆนะคะ ของลวดลายลูกไม้แต่ละแบบมาฝากสาวๆกันนะคะ ไหนใครได้เอาไปลองใส่แล้วก็รู้สึกแบบดีขึ้นมาบ้าง เพราะว่าแต่ละชุดของเรานะคะ มีทั้ง story แล้วก็มีความหมายที่ดีมากๆเลย เวลาใส่ก็จะสามารถช่วยสร้างความมั่นใจให้กับสาวๆได้นั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับ EP นี้นะคะ special มากๆเลยเพราะว่าคอลเลกชันที่เอามาฝากวันนี้นะคะ จะมีในเรื่องของชุดที่สามารถใส่ไปทำงานก็ได้ หรือว่าใส่ไปเที่ยวก็ได้ หรือว่าสามารถใส่ match look ได้หลากหลายอีกแล้วนะคะ แต่ยังคงคอนเซปต์เดิมในเรื่องของความเรียบหรูดูแพงนั่นเองนะคะ ดีไซน์วันนี้น้องมาในดีไซน์ของงานผ้าบูเคลทุกคนแอบ spoil ก่อนเลยละกันนี่ วันนี้คือน้องมาถึง 4 ชิ้นเลยนะคะ จะเป็นงานชุดเดรสเข้าเซ็ตกับงานเสื้อคลุมแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบงานเสื้อคลุมแจ็คเก็ตนะคะ โทนสีสันสดใสหรือว่าเรียบหรูดูแพงนะคะคอลเลกชันวันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ทั้ง 2 รุ่นกันนะคะ ว่ามีความสวยมีความเรียบหรูดูดีแตกต่างกันยังไงคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่งานคอลเลกชันแรกก่อนเลยนะคะ โทนสีแดงซึ่งจะบอกว่าจริงๆ อาจจะเตะตาสาวๆหลาย ๆ คนเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะอยู่แบบกับโทนสีอะไรน้องก็ยังคงคอนเซปต์ของความโดดเด่นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเดรสกันก่อนละกันเนาะนี่สำหรับงานตัวเดรสนะคะ เขาจะเป็นงานดีไซน์เสื้อแขนกุดแบบนี้เลยทุกคนน้องจะไม่ใช่แบบเสื้อสายเดี่ยวนะ จะมีความเป็นคล้ายๆกับดีไซน์ของเสื้อกล้ามนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นงานคอยูแบบนี้เลยตัวไหล่นะคะ น้องจะเป็นงานซิปด้านหลังเป็นซิปซ่อนรูดง่ายใส่สบายพรีเมียมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คอลเลคชันนี้นะคะ เขาจะทำมาในดีไซน์ของงานมินิเดรสนะคะ มีความผ่าด้านหน้าเล็กน้อย ใครที่แบบเป็นสาวตัวสูงเหมือนน้องฟองเนาะสูง 175 อะไรอย่างเงี้ยคอลเลคชันนี้ก็ยังสามารถใส่ได้นะคะ แล้วโทนสีที่เขาทำมาคือดีมากๆเลย น้องมาในโทนสีแดงนะคะ ลายตารางสลับกับสีขาวแบบนี้คือให้ลุคในเรื่องของความโดดเด่นมากๆเลย แล้วก็แต่งด้วยงานเข็มกลัดแบบนี้ทุกคน จริงๆ เข็มกลัดตรงนี้เราสามารถถอดออกได้นะคะ สามารถไป match กับตรงช่วงแขนก็ได้ช่วงอกก็ได้ หรือจะทำเป็นกระดุมช่วงเอวคือเราสามารถ create ได้เองเลยนะคะ ตัวไหล่เขาจะเป็นงานมุกแล้วก็แต่งด้วยเพชรแบบนี้เลยให้มาทั้งหมด 3 อันนะคะ แต่ว่าจริงๆน้องฟองว่าอยู่ตรงนี้ก็สวยเพราะว่าพอใส่ match กับเสื้อคลุมเข้าไปนะคะคอลเลคชันนี้ก็ดูสวยเก๋มากๆเลยค่ะ ต่อกันที่งานเสื้อคลุมเลยนะคะ เสื้อคลุมน้องจะมีความแบบคล้ายๆกับเสื้อ crop นะทุกคนจริงๆ สามารถเอาไป match เป็นเสื้อ crop ใส่กับกางเกงยีนหรือว่าใส่กับกระโปรงก็ได้เช่นกันนะคะคอลเลคชันนี้คือมาในโทนสีเดียวกับตัวเดรสเมื่อสักครู่เลย แต่ว่า น้องจะไม่เหมือนกันตรงช่วงงานกระดุมนะคะ กระดุมรุ่นเสื้อคลุมน้องจะเป็นงานลวดลายของดอกเดซี่ที่มาในโทนสีดำแบบนี้ แล้วก็แต่งมุกเป็นเกสรตรงกลางนะคะ ตัวเรือนจะเป็นสีทองนะ รุ่นนี้คือมีความกิ๊บเก๋มากๆเลย แล้วก็สำหรับงานกระดุมนะคะ ด้านหน้าจะเป็นงานกระดุมแป๊กเกรดพรีเมียมแบบนี้ แล้วก็บุด้วยซับในผ้าซาตินนะคะ ที่ทำมาแบบดีมาก เนื้อผ้าละมุนมากนะคะ ใส่เข้าออฟฟิศใส่ไปทำงาน หรือว่าอย่างที่บอกว่าใส่ไปเที่ยวก็ถ่ายรูปสวยมากๆเลยนะคะสำหรับคอลเลกชันนี้ก็สามารถ match ได้เยอะจริงๆ ใครที่ได้ไปก็อย่าลืมไป match ลุคสวยๆ แล้วก็มาแบ่งไอเดียให้กับน้องฟองด้วยนะ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นอีกรุ่นโปรดของน้องฟองเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคอลเลกชันที่ 2 กันนะคะคอลเลกชันนี้นะคะมาในโทนสีทองเลยเป็นงานผ้าบูเคลเหมือนกันนะคะ รุ่นเมื่อสักครู่เขาจะมีความมี texture เยอะกว่านิดนึงเนาะแต่ว่ารุ่นนี้เขาจะให้ความเรียบหรูดูแพงนะคะ แล้วก็เพิ่มด้วยการผสมดิ้นนะคะ โทนสี multi ลงไปสีชมพูสีฟ้าก็จะสามารถช่วยสร้างสีสันให้กับชุด แล้วก็ทำให้ชุดเนี่ยดูมีลูกเล่นมี detail เยอะขึ้นสำหรับตัวเดรสนะคะจะคล้ายๆกับน้องสีแดงเมื่อสักครู่เลย คือดีไซน์น้องจะทำมาในดีไซน์ของเสื้อกล้ามแบบนี้นะคะ แต่ว่าช่วงคอคอลเลกชันนี้นะคะ เขาจะทำการปักมุกนะคะ แล้วก็เพชรในโทนสีอัมพันธ์นะคะ คือจะมีความอมเหลืองนิดนึงนะคะสำหรับรุ่นนี้คือเขาจะคุมโทนมากๆเลย แต่ว่างานซับในนะเขามาในโทนสีครีมนะคะ สีครีม ivory แบบนี้เลยสีครีมงาช้างนั่นเอง น้องจะมีความละมุนแล้วก็ใส่แล้วรู้สึกสบายนะคะ ไม่ว่าจะใส่ในอากาศข้างนอก หรือว่าใส่ใน indoor ห้องแอร์รุ่นนี้ก็ใส่แล้วก็ให้ความรู้สึกที่เย็นสบายมากๆเลยสำหรับดีไซน์นะคะ กระโปรงก็เป็นงานมินิเดรสเหมือนกันนะคะ มีความผ่าข้างแต่ว่าคอลเลคชันนี้น้องจะไม่ใช่งานเข็มกลัดนะ รุ่นนี้จะเป็นงานกระดุมนะคะ ในรูปทรงของเปลือกไม้ เย็บติดมาให้กับตัวชุดเลยนะคะ ด้านหลังก็เป็นงานซิปซ่อนรูดง่ายใส่สบายเกรดพรีเมียมเหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวเดรสก็สามารถ match ได้เยอะมากๆเลยค่ะ ต่อกันที่งานเสื้อคลุมนะคะ เสื้อคลุมก็เป็นโทนสีเดียวกับตัวเดรสเมื่อสักครู่เลยนะคะ ก็คือสีทองแบบนี้เลยทุกคนค่ะสำหรับช่วงปลายแขนนะคะ เขาจะมีความแต่งด้วยเพชรแล้วก็มุกแล้วก็ลูกปัดแบบนี้เลยนะคะ อย่างที่ตัวเดรสเนาะเขาจะทำมาแค่ช่วงคอนะคะ แต่ว่าคอลเลคชันนี้เขาจะทำมาตั้งแต่รอบปกคอแล้วก็ปลายแขนนะคะ แล้วก็ตามกระดุมตามกระเป๋าแบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถทำให้คอลเลคชันนี้ดูโดดเด่นแล้วก็ดูมี detail ขึ้นมาได้นะคะสำหรับงานกระดุมตกแต่งนะคะ รุ่นนี้จะเป็นคอลเลคชันเดียวกับตัวเดรสเลย ก็คือลวดลายของเปลือกไม้นะคะ ตัวเรือนจะมาในโทนสีของ rose gold นั่นเอง งานกระเป๋าสามารถใช้งานได้จริงทั้ง 4 ใบนะคะ รุ่นนี้คือให้ความสวยให้ความสุภาพแล้วก็ดูดีมากๆเลยนะคะ จะเป็นงานเสื้อคลุมเต็มตัวนะสำหรับกระดุมด้านหน้านะคะ รุ่นนี้จะเป็นงานกระดุมแป๊กเกรดพรีเมียมเหมือนกันนะคะ มีความแปะง่ายแล้วก็ไม่แยะง่ายนะคะคอลเลคชันนี้ก็เป็นอีกรุ่นที่ใส่สบายมากๆ เพราะว่างานผ้าซาตินนะคะเขาจะมีความแบบนุ่มละมุนแล้วก็อย่างที่น้องฟองบอกเลยว่าเขาสามารถระบายอากาศได้เป็นอย่างดีนะคะเผื่อบางทีเนี่ยเราไม่ได้ใส่อยู่แค่ในห้องแอร์เนาะเราใส่ไปเดินข้างนอกไปเดินห้างไปช้อปปิ้งบางทีก็อาจจะมีแบบ outdoor บ้างนะคะ รุ่นนี้ก็จะให้ความเย็นสบายเหมือนกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สองคอลเลคชันที่น้องฟองเอามาฝากในวันนี้สาวๆชอบกันไหมเอ่ย อย่าลืมช็อปแล้วก็ไป match ลุคสวยๆ แล้วก็มาแบ่งปันไอเดียให้น้องฟองบ้างนะคะ เพราะว่าบางรุ่นเป็นรุ่นโปรดของเราเนาะเราก็อยากใส่ในหลาย ๆ ครั้งในหลาย ๆ ลุคในรูปแบบที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะคะ เชื่อว่าสาวๆ หลาย ๆ ท่านก็ต้องมีแบบจินตนาการในเรื่องของการแต่งตัวแล้วก็ match ชุดสวย ๆ นะคะ ก็มาแบ่งปันไอเดียกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะสำหรับ EP นี้น้องฟองต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคนเจอกัน EP หน้าว่าน้องฟองจะเอาคอลเลคชันสวยๆ รุ่นไหนมาฝากสาวๆ กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ